ใส่เนาะ
สองกระบอกยังมัน
เป็นทีม จักกูออกก่อนกูตายมันเขาปล่อยเขาซ้ำกู นี่มันนี่
มีคนนั้น
กูบ่น่ากูบ่เป็นตาถือซ้ำเลย เฮ้ยเดี๋ยวกูค้างกูบ่โหลดอยู่ กูอยู่ใส่บุ
แม่งเรามีปืนพกเราเหมือนกัน
เออ ลงข้างล่างลงข้างล่าง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นก่อนเพื่อน
มึงนี่ละซ้ำกูนะ มึงเฮ็ดหยังก่อน เกือบตาย
อยู่ข้างนอกอันตรายว่าเข้าไปข้างในก่อน
เอาปืนนะเขา
อยู่ไกลอยู่ไกลมอนอยู่ไกลมึงมาซ่องเบิ่งมันนี่หุ่น ตอนนั้นหุ่น
เนี่ยรถมันอยู่เนี่ยรถมันเนี่ย
Marked a vehicle.
เดี๋ยวไปซอยบอกปอนแม่มึงเองบอก
อ้าว
ต้ม
โอ้
ดูดดูดดูด
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ออกดูออกดู
บ่บ่
กูที่ไปเอาของ
บ่ บ่
เหลืองเนี่ยวะ
ไปใส่ดี เออ นั้นสามตรงนี้หนึ่ง เดี๋ยวกูบ้างช่วยของมันด้วยสนะตัวหนึ่ง
อยากถึงนั่นนึงอะนะเออ
เบิด